นี่นะครับ ซี่โครงหมูเราก็ เป็นหม้อทอดไร้มันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเอาใส่เข้าไป แล้วเราก็จะ ตั้งเวลานะครับ อ่า ว่าจะเอากี่นาที แล้วแต่นะครับ เราสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ สิบ นาทีก่อน ถ้ามันไม่สุกยังไงก็สามารถที่จะ เพิ่มเวลาอีกได้นะครับ ตอนนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สองร้อย องศานะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับว่า ถ้าเราอบอาหารประเภทไหน ถ้าเฟรนช์ฟรายก็ใช้ เวลาประ ประมาณ สิบถึงสิบแปด นาที ถ้าเป็นกุ้งก็ สิบถึงสิบห้า อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็นปีกไก่ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบ ปลาก็ สองร้อย องศา แปดถึงสิบห้า นาที ถ้าเป็นพวก เอ่อ เบเกอรี่หรืออาหารก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หกถึงสิบสอง นาที ถ้าเป็น อ่า พวกขนมปัง ขนมอบ อย่างเช่นเค้กกล้วยหอมอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะอุ่นก็ใช้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถ้าจะอบขนม แต่นี้เราเป็นซี่โครงเนาะ เราเอาสัก สิบ นาทีไปก่อนนะครับ ถ้ามันไม่สุกยังไงเราก็ค่อย เพิ่มเวลาอีกนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงนะครับ ที่มันดังอือๆบริเวณนี้นะครับ เป็น เป็นหม้ออบลมร้อนที่ อ่า เขาบอกว่าจะให้ลมระบายลมออกมาตรงนี้นะครับ ลมก็จะออกมาตรงนี้ เห็นไหมครับ มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ ให้ลมออก คือเขาบอกว่า อ่า ห้ามเอาอะไรมาวางทับตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นที่ระบายลมนะครับ ครับ หลังจากที่เวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าหม้ออบเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไง แถมแถม ดูกันนะครับ ว่าเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไง โอ้โห สีสันสดสวยมากนะครับ ก็จะมีน้ำมันเห็นไหมครับ น้ำมันที่หล่นตรงนั้น นี่ครับ น้ำมันที่หยดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมัน น้ำมันหล่นอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ นี่คือน้ำมันที่ได้จาก อ่า ซี่โครงหมูนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันเกรียมอีกนิดนึง เราก็เอาอีกสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาครับ เราขออบต่ออีกสักห้านาทีนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราอบไปแล้วอีกห้านาที โอเค โอ้โห สวยงามน่ารับประทานมากเลยนะครับ เนี่ยก็จะเกรียมกรอบ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ
เหี่ยวไหลใส่ส้มเนี่ย
เห็นไหมครับ น่า น่าทานมากเลยนะครับ
วันนั้นมาค่อยลำยังทอดก็ มันขาวอยู่
น้ำมันก็จะ
มันขาวก็เอาไม้หน่อยยัง
ตกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่สำหรับคนที่สาย healthy นะครับ สาย healthy น้ำมันก็อยู่ตรงนี้ โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ด้วยอบซี่โครงหมูนะครับ น่าทานมากเลยครับ